สงครามจักรพรรดิทะยานสวรรค์ ตอนที่ ยี่สิบสอง โอสถเพลิงอัสนี ในที่สุดทั้งคู่ก็กลับมาถึงตระกูลหลี่ นายน้อย ท่านลงมือกับคนตระกูลฟางเช่นนั้น มันจะไม่มีปัญหาหรือเจ้าคะ เมื่อเด็กหนุ่มหันกลับไปมองสาวน้อยที่มีสีหน้ากังวล มันก็ยิ้มเล็กน้อย ก่อนที่จะลูบหัวนางอย่างอ่อนโยน เคอเอ๋อ เจ้าไม่ต้องกังวล ไม่มีอะไรหรอก สิ่งที่เจ้าเห็นนั่นเป็นเพราะมันลนหาที่เอง ถ้าไม่มาหาเรื่องข้า มันก็คงไม่ต้องทิ้งชีวิตไว้เช่นนั้นหรอก หลิงเทียนตอบออกมาพร้อมหัวเราะ ในฐานะปรมาจารย์ผู้เชี่ยวชาญการใช้อาวุธจากชีวิตที่แล้ว เขาย่อมมีกฎส่วนตัวของเขา ถ้าไม่มีใครมายุ่งกับเขาก็ดีไป แต่หากใครเล้าลานเขา มันต้องชดใช้เป็นร้อยเท่า ฟางเฉียนคนนั้นกล้าข่มขู่เขา ซ้ำยังจ้องจะเอาชีวิตเขา มันย่อมได้รับผลการกระทำของมัน ลูกเทียน เจ้าไปทำอันใดไว้กับตระกูลฟาง เช่นนั้นหรือ ต้วนหลิงเทียนและเคอเอ๋อเพิ่งกลับมาถึง หลี่ลู่ที่รอทั้งคู่อยู่ กลับถามออกมาด้วยความสงสัยทันที ไม่มีอะไรมากหรอกท่านแม่ หลิงเทียนตอบออกมาพร้อมรอยยิ้มบางๆ สงสัยแม่ของเขาจะได้ยินบทสนทนาเมื่อครู่ของเขากับเคอเอ๋อ บอกความจริงกับข้า หลี่ลู่กล่าวถามออกมาพร้อมกับหรี่ตาลง เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ใช่คนโง่ ไม่มีอะไรมากจริงๆท่านแม่ แค่หนึ่งในสมาชิกตระกูลฟางขู่จะเอาชีวิตข้า หลิงเทียนกล่าวออกมาอย่างสบายๆ พร้อมกับเอามือลูบจมูก ใครที่กล้าข่มขู่ว่าจะเอาชีวิตลูกชายของข้า หลิงเทียนอธิบายยังไม่ทันจบ หลี่ลู่กลับกล่าวตะโกนออกมาด้วยความโกรธ แววตาของนางฉายแววอำมหิตออกมา น้ำเสียงของนางเย็นชาจนสั่นสะท้านใจผู้ฟัง ข้าได้ยินมาว่าเป็นผู้ดูแลร้านขายยาของตระกูลฟาง แต่ท่านแม่ไม่ต้องกังวลอะไร ข้าดูแลมันไปเรียบร้อยแล้ว หลิงเทียนตอบออกมาพร้อมรอยยิ้ม ฟางเฉียน ลูกชายของฟางเต๋างั้นหรือ หลี่ลู่ขมวดคิ้วก่อนที่จะถามออกมา นางจำได้ว่าฟางเฉียนเป็นลูกชายของฟางเต๋า เจ้าของร้านขายยาสาขาหนึ่งของตระกูลฟาง ถึงแม้ว่าพรสวรรค์ด้านเต๋าแห่งการต่อสู้ของฟางเฉียนจะอยู่ในระดับเฉลี่ยของบุคคลทั่วไป แต่ว่ามันก็มีอายุยี่สิบกว่าปีแล้ว ชายหนุ่มอายุขนาดนั้นกลับกล้าข่มขู่ลูกชายวัยสิบห้าของเธอ ซ้ำมันยังกล้าขู่เอาชีวิตด้วย นางจะทำให้มันเสียใจที่กล้าทำอะไรเช่นนี้ เวลานี้คลื่นแห่งความโกรธเริ่มปะทุในใจของนาง ยากที่จะระงับเอาไว้ได้ ลูกเทียน เขาทำร้ายเจ้างั้นหรือ หลี่ลู่หันไปมองหลิงเทียนอย่างกังวล ตั้งแต่หัวจรดเท้า จากลักษณะของนางตอนนี้ ถ้าฟางเฉียนผู้นั้นสร้างแม้แต่รอยขีดข่วนให้หลิงเทียน รับรองมันไม่ได้ตายดีแน่ ท่านแม่อย่ากังวลเลย ข้าไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน ไม่เชื่อท่านลองถามเคอเอ๋อดูสิ โอกาสจะสัมผัสตัวข้ามันยังไม่มีด้วยซ้ำ หลิงเทียนกล่าวออกมา หลังจากได้สัมผัสถึงความอบอุ่นของมารดา หลี่หลัวหันไปมองเคอเอ๋อก่อนที่นางจะผงกหัวอย่างน่ารักราวกับลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆก้มจิกอาหาร ตอนแรกนางก็กังวลว่านายน้อยจะได้รับบาดเจ็บ ทว่านายน้อยก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่เมื่อนางคิดย้อนกลับไปถึงผลของคนที่หาเรื่องนายน้อยนั้น กลับทำให้นางหวาดกลัวจนใบหน้าน้อยๆเริ่มฉายแววกังวลเล็กน้อย เคอเอ๋อเหตุใดสีหน้าเจ้าไม่ค่อยดี เจ้าไม่สบายหรือเปล่า หลี่หลัวถามขึ้นหลังจากที่เห็นสีหน้ากังวลของนาง นางเริ่มมองว่าเคอเอ๋อจะกลายมาเป็นลูกสะใภ้ของนางอยู่สักพักหนึ่งแล้ว ดังนั้นความกังวลที่นางมีต่อเคอเอ๋อย่อมไม่น้อยกว่าความกังวลของหลิงเทียนที่มีต่อนาง เคอเอ๋อส่ายหน้าไปมาเบาๆ ตอนนี้สีหน้าของนางค่อยๆดีขึ้น มามา ข้าจะพาเจ้าไปพักผ่อน หลี่หลัวกล่าวขึ้นก่อนที่จะจูงมือเคอเอ๋อเข้าบ้าน หลังจากที่แม่ของหลิงเทียนพาเคอเอ๋อไปพักแล้ว แววตาของมันก็หรี่ลงเล็กน้อย สำหรับเขา ปฏิกิริยาของเคอเอ๋อและความกังวลของนางนั้นเป็นเรื่องปกติ เพราะนางไม่ได้เป็นแบบเขา กับคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่กับการนองเลือด เหยียบย่ำซากศพของผู้อื่นเช่นเขา ย่อมต่างกันไกลโข สำหรับเขาการฆ่าคนมันแทบไม่ต่างอะไรกับการเหยียบย่ำมดตัวหนึ่ง หัวใจของเขาชาชินกับเรื่องพวกนี้เต็มทีเสียแล้ว หลังจากที่หลิงเทียนเอาวัตถุดิบเข้าไปเก็บในห้อง เขาก็เดินไปกล่าวกับแม่ของเขาว่าจะไปข้างนอก แล้วเขาก็เดินออกมาจากบ้าน ตอนนี้เขากำลังไปหาผู้อาวุโสหลี่ฮั่ว หืม เด็กน้อย ข้าคิดว่านี่ยังไม่ได้เป็นเวลานัดหมายของพวกเรา เจ้ามาหาข้าทำไมหรือ ดวงตาของผู้อาวุโสหลี่ฮั่วหรี่ลงเล็กน้อยเมื่อเห็นหลิงเทียน ผู้อาวุโส ข้ามีเรื่องมารบกวนท่าน ข้าอยากให้ท่านช่วยหลอมเม็ดยาให้ข้าหน่อย ต้วนหลิงเทียนกล่าวความต้องการของเขาออกมา โอ้ เม็ดยาอันใดที่เจ้าต้องการ หลี่ฮั่วกล่าวออกมาพร้อมเสียงหัวเราะ เม็ดยาเพลิงอัศนี ประกายตาของหลิงเทียนค่อยๆสว่างขึ้นในขณะที่เขากล่าวชื่อยา เด็กน้อย แม้เม็ดยาเพลิงอัศนีจะเป็นโอสถที่จัดอยู่ในหมวดหมู่ โอสถปรับแต่งร่างกาย แต่ว่ามันก็มีค่าไม่น้อย ที่สำคัญคือข้าไม่มีแม้แต่สูตรที่จะหลอมมัน หลี่ฮั่วกล่าวออกมาอย่างจนปัญญาก่อนที่เขาจะหัวเราะอย่างขมขื่น ผู้อาวุโส หากข้าสามารถให้สูตรยาแก่ท่าน ท่านจะหลอมมันได้หรือไม่ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามด้วยรอยยิ้ม เขาไม่สนใจท่าทีสลดของหลี่ฮั่ว จะ เจ้ายินดีจะมอบสูตรเม็ดยาเพลิงอัศนีให้แก่ข้า หลี่ฮั่วกล่าวออกมาพร้อมความตื่นเต้น ลมหายใจของเขาแรงขึ้นเล็กน้อย ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมโอสถ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ โอกาสในการหลอมโอสถชนิดต่างๆ เพื่อสั่งสมประสบการณ์และพัฒนาทักษะด้านการหลอม ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักหลอมโอสถระดับเก้า แต่ว่าโอสถที่เขาหลอมได้ก็มีน้อยนิดนัก ใช่แล้ว ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า อาจารย์ของเจ้ายินยอมให้เจ้ามอบสูตรยาแก่ผู้อื่นเช่นนั้นหรือ หลี่ฮั่วสูดลมหายใจเข้าอย่างยากลำบากในขณะที่กล่าวถามออกมา อาจารย์กล่าวกับข้าว่าสูตรยาที่ท่านมอบให้ข้ามันนับว่าเป็นของข้าแล้ว ข้าจะมอบมันให้แก่ใครก็ได้ตามที่ข้าพอใจ นอกจากนี้เม็ดยาเพลิงอัศนียังไม่ได้เป็นโอสถล้ำค่าอะไร มีนักหลอมโอสถในทวีปมากมายที่สามารถหลอมมันได้ง่ายๆ หลิงเทียนกล่าวออกมาพร้อมรอยยิ้มบางๆ ไม่ได้ล้ำค่าอันใด หลังจากได้ยินคำกล่าวของหลิงเทียน หลี่ฮั่วก็ถึงกับเม้มปากด้วยความเศร้าใจ ถึงแม้ว่าจะมีผู้หลอมโอสถที่สามารถหลอมเม็ดยาเพลิงอัสนีได้อยู่บ้าง แต่ว่าธรรมชาติทั่วไปของผู้หลอมโอสถแล้ว ผู้ใดจะไม่หวงแหนสูตรยากันเล่า ต่อให้พวกเขามีสูตร แต่ใครจะยินดีมอบมันให้แก่ผู้อื่น ต่อให้เป็นเมืองที่ใหญ่กว่าเมืองวายุโปย เม็ดยาเพลิงอัสนีก็ยังมีราคาไม่น้อย เม็ดยาเพลิงอัสนีเป็นโอสถที่ช่วยเหลือบ่มเพาะในระดับการบ่มเพาะร่างกายอย่างมาก เมื่อกินมันลงไปแล้ว ทั่วร่างกายจะรู้สึกราวกับว่ามีเปลวเพลิงและอัสนียบาตปะทุไปทั่วร่าง มันจะช่วยเพิ่มขีดจำกัดของร่างกาย และเร่งปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกาย ซ้ำยังช่วยให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย ที่สำคัญหากใช้ร่วมกับโอสถเสริมกายา มันจะช่วยเพิ่มความเร็วในการบ่มเพาะอย่างมาก ไม่ใช่แค่เท่าตัว แต่มันจะส่งผลในการเพิ่มความเร็วบ่มเพาะถึงสองเท่า เด็กน้อย ข้าต้องขอบใจเจ้ามาก หลี่ฮั่วลุกขึ้นก่อนที่จะโค้งคำนับไปที่หลิงเทียน สำหรับนักหลอมโอสถแล้ว สูตรยามีคุณค่าต่อชีวิตต่อพวกเขามาก ท่านผู้อาวุโสอย่าได้ทำเช่นนี้ ข้าให้สูตรยาแก่ท่าน อันที่จริงก็เพราะความเห็นแก่ตัวของข้า ข้าต้องการความช่วยเหลือจากท่านในการหลอมโอสถ เพื่อใช้ในการบ่มเพาะร่างกายของข้า พวกเราต่างได้ประโยชน์กันทั้งคู่ จริงหรือไม่ หลิงเทียนกล่าวออกมาด้วยท่าทางซุกซนราวกับลิง หลังกล่าวจบมันก็แลบลิ้นออกมา เจ้าคิดเช่นนั้นไม่ได้หรอก การหลอมเม็ดยาเพลิงอัศนีไม่ได้ลำบากอะไรกับข้า มันใช้พลังต้นกำเนิดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สิ่งสำคัญคือสูตรยาที่เจ้ามอบให้ข้าต่างหาก มูลค่าของมันสูงนัก หลี่ฮั่วส่ายหัวพร้อมกับกล่าวออกมา เรื่องที่เขากังวลคือราคาของสูตรยาเพลิงอัศนี ตราบเท่าที่ตระกูลหลี่สามารถหลอมโอสถตัวนี้ได้แล้วก็ เรื่องที่ตระกูลหลี่จะพังอาจอยู่เหนือตระกูลเฉินและตระกูลฟางอยู่ไม่ไกลแล้ว ถ้าผู้อาวุโสกังวลเรื่องราคา เช่นนั้นท่านก็มอบเงินหลังจากที่ขายได้ให้ข้าส่วนหนึ่งเป็นไง หลิงเทียนกล่าวออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม คิ้วของเขาโค้งขึ้นอย่างเจ้าเล่ห์ เจ้านี่นะเด็กน้อย เอะอะก็เรื่องเงินเงินทองทอง เอาละเอาละ ข้าจะพูดกับผู้นำตระกูลถึงส่วนแบ่งให้เจ้าเอง เจ้าไม่ต้องกังวล หลี่ฮั่วกล่าวออกมาพร้อมกับส่ายหัว เขาสงสัยจริงๆ ทำไมเด็กน้อยคนนี้ถึงชอบเงินนัก ถ้าหลิงเทียนรู้ความคิดของหลี่ฮั่วตอนนี้ รับรองมันต้องยิ้มเจื่อนๆออกมาเป็นแน่ จากความทรงจำของจักรพรรดิที่กลับชาติมาเกิดในหัวของเขา ไม่ว่าจะหลอมโอสถหรือหลอมสร้างยุทธภัณฑ์ ทุกอย่างใช้เงินจำนวนมหาศาลแทบทั้งสิ้น ตอนนี้เขายังอยู่ในระดับการบ่มเพาะร่างกาย ค่าใช้จ่ายจึงยังไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ แต่หลังจากนี้ในตอนที่เขาต้องการตัดผ่านไปยังระดับก่อกำเนิด และพัฒนาพลังต้นกำเนิด รวมทั้งการเริ่มหลอมโอสถและสร้างอาวุธด้วยตัวเองแล้วก็ ตอนนั้นค่าใช้จ่ายย่อมมหาศาลอย่างน่ากลัว นอกจากการหลอมสร้างโอสถและยุทธภัณฑ์แล้ว การจารึกอาคมต่างๆ หรือใช้มันเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างพลังต้นกำเนิดนั้น ราคาของวัตถุดิบต่างๆที่ต้องจ่ายมันน่าขนลุกมาก หลังจากที่คัดลอกสูตรยาให้แก่ผู้อาวุโสหลี่ฮั่วเสร็จสิ้น หลิงเทียนก็กลับที่พัก ระหว่างที่เขาเดินกลับ เขายังไม่ลืมที่จะกล่าวเตือนผู้อาวุโสหลี่ฮั่ว ผู้อาวุโสหลี่ฮั่ว ข้าคงต้องขอรบกวนท่านเรื่องวัตถุดิบที่จะใช้หลอมเม็ดยาเพลิงอัสนีสำหรับข้าด้วย ตอนนี้ข้ายากจนมาก ข้าคงไม่มีปัญญาจ่ายค่าวัตถุดิบท่าน ต้วนหลิงเทียนกล่าวจบก็จากไปทันที ผู้อาวุโสหลี่ฮั่วที่ได้ยินถึงกับต้องคิ้วกระตุก เด็กน้อยผู้นี้เมื่อวานมันเพิ่งได้รับเหรียญเงินจากข้าไปถึงพันเหรียญ ตอนนี้กลับบอกว่ายากจน เฮ้อ อายุมันยังไม่ได้มากอะไร ยายมันช่างไร้ยางอายยิ่งนัก อดไม่ได้ที่หลี่ฮั่วจะกล่าวออกมาพร้อมกับรอยยิ้มขมขื่น หลังจากที่หลิงเทียนจากไป หลังจากที่หลิงเทียนกลับมาถึงห้อง มันก็เอาวัตถุดิบที่ไปตระเวนซื้อกับเคอเอ๋อวันนี้ออกมาทันที ต้วนหลิงเทียนกำลังจะใช้วัตถุดิบพวกนี้ในการจารึกอาคม อาคมสะกดการเคลื่อนไหว นี้มันเป็นอาคมที่หลิงเทียนเคยใช้เพื่อเอาชนะหลี่เจีย ถึงแม้ว่าอาคมนี้จะมีผลกับผู้บ่มเพาะที่มีระดับต่ำกว่าระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่เจ็ดเท่านั้น การใช้มันกับผู้ที่อยู่ในระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่เก้าคงไม่ต่างอะไรกับการสะกิด หรือยั่วยุโทสะพวกมัน แต่คราวนี้หลิงเทียนจะปรับปรุง และจารึกอาคมสะกดการเคลื่อนไหวที่แตกต่างจากของเดิมเล็กน้อย หากเขาไม่สามารถฆ่าฟางเจี้ยนได้ด้วยระดับของตนเองหลังจากการบ่มเพาะเป็นเวลาสองเดือนครึ่งแล้วล่ะก็ เขาจะใช้อาคมนี้เพื่อช่วยเหลือในการเอาชีวิตของมัน ฟางเจี้ยน ต่อให้เจ้ามีระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่เก้า แต่เจ้าก็ต้องตายด้วยมือของข้า เมื่อนึกถึงวันที่ฟางเจี้ยนทำร้ายมันในห้องโถงของตระกูลหลี่ ความโกรธแค้นก็ปะทุขึ้นมาในอกของหลิงเทียน มันไม่มีวันยกโทษให้กับผู้ที่ทำร้ายมันอย่างเด็ดขาด ตอนนี้สำหรับเขาและฟางเจี้ยนนั้นเป็นศัตรูที่อยู่ร่วมโลกเดียวกันไม่ได้ ไม่มันก็เขาก็ต้องตายกันไปข้าง ในขณะที่หลิงเทียนกำลังจะทำการจารึกอาคม ลูกเทียน เสียงร้อนรนของหลี่หลัวดังขึ้นมาจากข้างนอก หัวใจของเขากระตุกเล็กน้อย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเรื่องอะไร มุมปากของเขาฉีกยิ้มเยาะเย้ยออกมา เฮ้อ ตระกูลฟางตอบโต้ได้รวดเร็วจริงๆ แต่พวกมันช่างกล้านักที่มาเอาเรื่องข้าถึงที่นี่ หน้าของมันนับว่าหนาใช้ได้ ท่านแม่หาข้าอยู่งั้นหรือ หลิงเทียนกล่าวตอบในขณะที่เปิดประตูออกมา หลี่หลัวสูดหายใจเข้าลึกๆ หลังจากที่รีบร้อนวิ่งมา เนื่องจากผู้อาวุโสลำดับที่สามของตระกูลฟาง มากล่าวถึงเรื่องที่หลิงเทียนลงมือสังหารฟางเฉียนแก่นาง ทำให้นางอยู่ในอาการตื่นตระหนก จึงรีบวิ่งมายืนยันเรื่องนี้กับหลิงเทียน ฟางเฉียนมีระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่หก แต่กลับถูกลูกชายของนางสังหาร ลูกชายของนางเพิ่งมาถึงระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่สี่เมื่อเช้านี้เอง หลังจากรีบสอบถามความเป็นไปจากหลิงเทียนอย่างรวดเร็ว หลี่หลัวถึงกับตื่นตะลึงกับเหตุการณ์ที่ได้รับฟัง ยิ่งกว่านั้นนางยังรู้สึกทึ่งกับการที่ลูกชายของนางสามารถสังหารฟางเฉียนได้ด้วยการลงดาบเพียงครั้งเดียว เพียงหนึ่งกระบวนท่า ผู้ฝึกยุทธระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่สี่สามารถสังหารผู้ที่มีระดับการบ่มเพาะร่างกายขั้นที่หกลงได้อย่างง่ายดาย เพียงดาบเดียวก็พาดผ่านลำคอ แต่หลี่หลัวก็ตระหนักได้ว่าเพลงดาบของบุตรชายของนางน่าหวาดกลัวถึงเพียงใด เทียน เรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้เหตุใดไม่บอกแม่ล่ะลูก หลี่หลัวมองบุตรชายของนางด้วยความกังวล ก็ท่านแม่ไม่ได้ถามข้านี่นา ตอนนี้ตระกูลฟางมาเอาเรื่องเช่นนั้นหรือ หลิงเทียนกล่าวถามออกมาด้วยท่าทางเขินอายเล็กน้อย ใช่แล้ว ตอนนี้ผู้อาวุโสที่สาม ฟางสิง และเจ้าของร้านขายยาตระกูลฟาง พวกเขากำลังร้องเรียนให้ผู้นำตระกูลส่งมอบตัวเจ้า แต่เทียนลูกแม่ไม่ต้องกังวลไป เพราะเราเป็นฝ่ายถูก พวกมันเป็นฝ่ายผิดเองที่มาหาเรื่องลูกชายของแม่ก่อน อย่าว่าแต่สองคนนี้เลย ต่อให้ผู้นำตระกูลฟางมาด้วยตัวเอง เขาก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้ หลี่หลัวตบเบาๆไปที่แขนของหลิงเทียน ตอนนี้นางสัมผัสได้อย่างรวดเร็วว่าลูกชายของนางนั้นสงบนิ่งยิ่งกว่านางเสียอีก นางคิดอะไรได้บางอย่าง ตอนนี้คิ้วของนางขมวดขึ้นด้วยความสงสัย ลูกเทียน นี่เป็นการฆ่าคนครั้งแรกของเจ้าไม่ใช่หรอ เหตุใดเจ้าถึงสงบนักล่ะ จบตอนที่ ยี่สิบสอง อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ แจ้งข่าวนะครับ เรื่องสงครามจักรพรรดิทะยานสวรรค์ ผมจะลงทุกวันตอนเวลาสองทุ่มนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนนะครับ สงครามจักรพรรดิทะยาน